มาแล้ว มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจอร์จวันนี้อยู่กับ PraewLive X จอร์จ
ครับผม
เดี๋ยวตอนแรกเกริ่นก่อนเลย เมื่อวานปล่อย เอ็ม วี ไปแล้ว เพลงแรกของเรา
ครับ ครับ
เหงาเป็น เป็นไงบ้างคะ เล่าให้ฟังหน่อย เล่าให้ฟัง
ก็ยังเหงาอยู่นะครับ
<laughs> เหงาอยู่เหรอ เล่าให้ฟังถึงเพลงนี้หน่อยแบบคอนเซปต์ที่มาที่ไปเป็นไงบ้างคะ
เอ่อมันเป็นหนึ่งในซิงเกิลของ Special Project อัลบั้ม Boys Don't Cry นะครับ ซึ่งจะเป็นการแชร์ด้าน sensitive ของผู้ชายทั้ง เก้า คนซึ่งเป็นศิลปินใน
อืม
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ เอ่อได้ถูกเลือกมาอะไรเงี้ยครับ ก็ผมผมก็จะเป็นแนวเพลงแบบ ไม่ได้ sad มากไม่ได้ไม่ได้ดูอะไรมาก ก็เป็นเหงาเหงาคิดถึงคนนู้นคนนี้ moment แบบอยู่คนเดียวแล้วก็แบบอยากมีคนอยากอ้อนอะไรเงี้ย <laughs> ใช่
อยากอ้อน ถ้าเล่าถึงเนื้อเนื้อเพลงเราได้ใครมาแต่งให้แล้วเพลง
ได้โปรดิวเซอร์เป็นพี่แม็กซ์สรันครับ
อือหือ
อ่าแล้วก็ถ้าเรียนร้องเพลงก็มีพี่กรีนใช่ แล้วก็มี เอ็ม ซี Toy แต่งแรป part ไทยให้ แล้วเพื่อนผมชื่อ Ray J หรือ Ray Js เป็น rapper name ของเขา เอ่อแต่ง part ภาษาอังกฤษให้ครับ
ซึ่งจริงเพลงเนี้ยมันแปลว่ามันออกมาจากตัวตนของเราจริงๆไหม
คือเนื่องจากประสบการณ์การทำเพลงของผมเป็นติดลบหรือศูนย์นะฮะ เอ่อก็เราเราก็เลยไม่รู้อะไรเลย สิ่งที่เราทำได้ก็คือโอเคครับเจอคุยกับพี่แม็กว่าพี่ผมฟังเพลงเยอะ ผมส่งให้พี่นะว่าผมชอบแบบไหน
อืม
แล้วก็ ส่งให้เขาเราก็บอกว่าเออเนี่ยเราประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็รวมถึงพูดกันถึงเรื่องของธีมของเราที่แบบเออเราจะ sad แบบไหนเป็นมุม sensitive ของจอร์จเป็นยังไง ก็คุยกันก็เลยได้แบบเออเป็นคนแบบ ไม่ได้เป็นคนไม่ได้เศร้ามาก แต่ว่าก็เป็นอารมณ์เหงาๆคิดถึงคนนู้นคนนี้แบบมุมอ่อนไหวของเราอะไรเงี้ยที่เราไม่ค่อยแสดงให้ใครเห็น
อืม
เหมือนคนอาจจะคิดว่าแบบโอ้ยมัน strong โหรูปร่างใหญ่ยำล่ำบึกขนาดนี้มันร้องไห้ไม่เป็นหรอกมันไม่มีมุมที่แบบเออเพราะดูถ้าดูจากสรีระร่างกายเหมือนว่าต้องเป็น protector หรือว่าต้อง
ดูแข็งแกร่ง
ใช่ต้องปกป้องเขาแต่บางทีเราก็อยากได้มุมที่แบบเออเขาอยากแบบมีคนมาแบบมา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 ช่วยเราแบบให้เราเวลาเราเครียดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยได้เป็นเพลงนี้แต่ว่าด้วยที่ความที่ว่ามันไม่ sad มากปุ๊บมันก็ ก็เลยได้แบบเออเราชอบฮิปฮอปกับ อาร์ แอนด์ บี ก็เลย พี่แม็กก็เลยสร้างดนตรีที่มันมี groove ขึ้นมา
อืม
มากขึ้น
เป็นจังหวะแบบโยกได้แบบ
ใช่แบบเศร้าแต่ก็ยังโยกได้นิดนึงอะไรเงี้ยแบบ
เออไม่ได้เศร้าแซดมาก
<laughs> ใช่ครับ
แต่ก่อนที่จะไปเข้าถึงว่ามุมมองความรักจากนี้แอบถามว่า เอ็ม วี เพิ่งปล่อยมาเมื่อวานโอ้ทุกคนแบบฮือฮามากเลยว่าแบบจอร์จน่ารักมากมีมุมทั้งแบบดูขี้เล่นดูเซ็กซี่เออบรรยากาศการถ่ายทำเป็นไงบ้างคะ
ครับ อ่าอ่าใช่ สนุกครับ เพราะว่าได้ทำงานกับกองที่คุ้นเคยก็ Treasure Bangkok พี่โจ ก็ได้นางเอกน้องเจมี่ซึ่งก็เราก็รู้จักกันอยู่แล้วแล้วแบบเป็นเด็กนิเทศจุฬาอินเตอร์เหมือนกันก็คุยกันรู้เรื่องมากแล้วก็เราอยากได้ vibe แบบเหมือนเหมือน high school ตอนของอเมริกาที่มี
อืม
house party แบบเออเป็นการแบบ เหมือนตัวละครในไอตัวในในเราในใน เอ็ม วี มันจะแบบเหมือนเป็นผู้ชายที่แบบเออสดใสร่าเริงแล้วก็บางทีไม่รู้ว่าเออเราเรามีความเราคบกับน้องเจมี่อยู่นะแต่ว่า มีผู้หญิงคนอื่นมาคุยด้วยเราก็เฮฮาปาร์ตี้ปกติไม่ได้อะไรจนทำให้เขา แบบพอเลิกกันไปเราก็ยังไม่รู้ว่าเราทำอะไรผิดจนหนึ่งปีผ่านไปเรามาเจอเขาอีกรอบหนึ่งแล้วก็แบบเออเราอยากกลับไปคบกับเขาเรายังไม่รู้ว่าเราทำอะไรผิด
อืม
เออก็เลยแบบยังเหงายังคิดถึงเขาอยู่นะอะไรเงี้ยครับก็สนุกมากครับมัน มีแบบทั้งสีสันแบบเหมือนมีความแบบเป็น ไนน์ตี้ หน่อยอะไรที่แบบฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี แบบรุ่นแบบยุคแบบสีสันจะสดใสหน่อยอะไรครับ
มีมีซีนที่ชอบที่สุดไหมคะใน เอ็ม วี นี้เพราะว่ามันจะแบบมีหลายบรรยากาศเหมือนกันเนาะใช่ไหม
ใช่ครับก็เริ่มตั้งแต่แบบเออแบบตื่นขึ้นมาที่แบบโอ้ยตื่นมาปวดหัวไม่รู้จะทำอะไรตกสระอะไรนะฮะ
เออ
ถ้าชอบที่สุดแหละครับ ผมว่า คือน่าจะเป็นตอน ผมผมชอบท่อนแรปที่สุดอยู่แล้วก็เลยชอบท่อนแรปที่แบบเหมือนเหมือนคุยกับน้องเจมี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
ใช่แล้วก็แบบเขาผลักตก ก็สนุกดีครับใช่
ตกจริง
ตกจริงครับ
แบบแบบตั้งตัวก่อนไหมหรือว่าผลักจริงๆเลย
ไม่ผลักจริงๆเลยเพราะมันตกได้รอบเดียวเลย
<laughs> ก็คือแบบเทคเดียวอยู่
เทคเดียวอยู่เลยครับใช่
เออ พูดถึงท่อนแรปหน่อยค่ะจอร์จ
ครับ
ถ้าในส่วนของภาษาไทย เราเราแบบเราได้แชร์คำหรือแบบแชร์ไอเดียอะไรใน
อันนี้เป็นพี่ทอเอ่อ เอ็ม ซี ทอยอย่างเดียวเลยครับที่ที่เขาแบบเอาเราท่อนแรปคือเราบอกพี่พี่แม็กว่าอยากให้มีท่อนแรปแต่เราก็เป็นคนที่แต่งแรปไม่เป็นแต่เราเขาแบบเหมือนผมชอบ
อือหือ
Eminem ชอบ Drake ก็คงไปแรปกับเขาบ้างตามเขาบ้างแต่เขาทำไม่ได้ ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็อยากให้มี ก็เลยพี่ทอยก็เลยแต่งมาให้แล้วแรปแรปภาษาไทยก็ดีมากดีมากๆเลยครับแบบผมรู้สึกว่ามันมันมันสื่อสารคำปกติผมไม่ค่อยได้ฟังเพลงแรปภาษาไทย
อืม
แต่เราก็ชอบแรปภาษาไทยของเรามากๆ ใช่
ฝึกนานไหมฝึกนานไหมท่อนแรป
ฝึกนานไหมก็ นะสองอาทิตย์สองอาทิตย์อะครับหมายถึงว่าผมก็พูดแบบแรปทุกวันเลยพยายามทุกวันเลยนี่ก็หายไปนานเหมือนกันคือของแบบนี้มันเหมือนภาษามันต้องพูดบ่อยๆ
อ่าฮะ อืม
ใช่ครับ
จริงๆตื่นมาอาจจะแบบมาเลยพอตื่นเช้าปุ๊บแรปเลย <laughs> แรปไปเรื่อย
ช่วงช่วงที่รู้ว่าจะต้องต้องไปอัดก็ก็ประมาณนั้นแหละครับ
อืม
ก็แบบเช้าเย็นเช้าเย็นพยายามพูดให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆมันไม่ง่ายเลยเพราะว่ามัน มันพูดเร็วมันเร็วมากแล้วตัว เอ่อคำมันก็แบบคมมันต้องให้คมอะครับ
มีมีคำไหนที่ชอบในท่อนนี้
เออเออภาษาไทยเหรอครับ
ใช่
รอยยิ้มเอ่อเอาอะไรนะแต่เรานั้นเป็นผู้ชายอย่าปล่อยให้ใครนั้นเห็นน้ำตาง่ายใช่อันนี้ชอบมาก
อ่าอ่า ซึ่งตรง
เออตรงไหมก็ตรงครับหมายถึงว่าผมผมไม่ได้เป็นคนร้องไห้ให้ใครเห็นอยู่แล้วถ้าไม่ได้สนิทจริงๆหรือว่าสนิทคือก็ยังไม่ร้องไห้ให้เห็นเลยแต่ว่าแต่ต้องผ่านอะไรด้วยกันมาซะมากกว่าถึงจะแบบผมโอเคจะสามารถร้องไห้กับคนที่สมมติว่า ทุกข์กับผมได้สุขกับผมได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราทุกข์คนเดียวเราจะไม่ไปร้องไห้ให้ให้คนอื่นเห็น
อืม
ยกเว้นว่าเราผ่านประสบการณ์นั้นมันร่วมกันอันนั้นจะโอเค
ก็จะตรงกับอีกท่อนหนึ่งแต่ต้องทำตัวสงบอะไรนะสงบแต่ต้องทำตัวสง่าใช่ไหมเออแล้วท่อนภาษาอังกฤษล่ะคะที่บอกว่าให้เพื่อนช่วยแต่ง
ใช่ใช่ ครับ
อันนี้คือเราแชร์ไอเดียไป
ใช่ครับเราก็ส่งเพลงตอนแรกคือทุกอย่างก็จะเว้นหมายถึงว่าเว้นเป็นภาษาไทยแล้วก็ทั้งเพลงมาเสร็จมาหมดแล้วแล้วก็ท่อนแรปเนี่ยเพื่อนก็เอาเอาตัวเพลงเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มาช่วยมาช่วยกันคิดมาช่วยกันแต่งอีกทีหนึ่งครับ
อือหือ เป็นไงบ้างเป็นไงชอบท่อนไหนบ้าง
ใช่ เอ่อ
ภาษาอังกฤษ
สุดท้ายสุดท้ายเหมือนกันมันมันสุดท้ายอะไรนะมันเหมือนมันมันเป็น punchline ก็คือ
เออ
อะไรนะอันนั้น เอ่อ I hope I linger in your mind ใช่ อะไรนะเออ every time คือมันต้องไล่ไงพี่มันต้องไล่
กำลัง นึกเนื้ออยู่
I gotta be honest because oh when it comes to girl like you man I hope I linger in your mind คือผมอะเหมือน เอ บี ซี อ่ะมันต้องไล่ตั้งแต่ <laughs> มันต้องไล่ตั้งแต่นั้นจริงอ่า when it comes to girl like you I hope I linger in your mind หมายถึงว่า ถ้าเป็นผู้หญิงแบบเธอ ฉันก็หวังว่าเออฉันจะยังอยู่ในใจเธอนะอะไรประมาณนี้ครับ
คือก็เศร้าแต่แบบไม่ได้เศร้ามากเศร้านิดนิด
ใช่
มีแบบปน
แรปภาษาอังกฤษมันคือประมาณประมาณว่าแบบเออก็ยังทุกครั้งที่เห็นก็ยังคิดถึงทุกครั้งยังมีร้องไห้บ้างแล้ว ถ้าให้ต้องพูดตรงๆอ่ะผู้หญิงแบบคุณอะหายากเพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าผมยังในในใจคุณยังมีผมอยู่นะอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าใจจริงคือเราก็ยังอยากกลับไปคบ
อืม อืม
แล้วมันก็แบบไม่มีเธอยังไงก็เหงาอะไรเงี้ยแบบเออแบบมีไม่มีมันมีมันดีกว่าเยอะอะไรประมาณนั้นครับ
อยากรู้เลยว่าชีวิตจริงเหงามากไหมคะเคยเคยผ่านแบบประสบการณ์เหงาเหงาอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
โอ้ย มีสิครับทุกคนมันก็มีหมดแหละอากาศหนาวๆก็เหงาแล้วเอาจริงๆ
จริงเหรอ
<laughs> เปิดแอร์หนาวๆแต่เราเรารู้สึกว่า เหงาเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าเราโหยหาความรัก
อือหือ
บางทีเหงาแบบอยากมีเพื่อนคุยบางทีเราเหงาแบบ
อืม
อยากยิ่งตอนนี้แบบช่วงช่วงนี้มันไม่ค่อยได้เจอใครอะครับผมเอาจริงๆคนพูดเยอะพอสมควร ก็บางทีก็ขาดตรงนี้ไปบ้าง
คืออยากอยากพูดกับใครสักคน
ใช่แบบอยากจะคือมนุษย์เราเป็นเป็นสัตว์ที่ต้อง socialize อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คือสำคัญพอสมควรที่จะต้องแบบคุยบ้าง
อืม
ครับสิ่งที่แย่ที่สุดของเอ่อของนักโทษ นะครับคือ solitary ก็คืออยู่คนเดียวไม่กำแพงไม่มีอะไรเลย
อืมอืม
อันนั้นแหละครับน่ากลัวใช่
แล้วเราเวลาเหงาจะแก้ยังไงคะมีวิธีแก้ไง
ก็โทรครับโทรหาใครสักคนหนึ่งเพื่อนคุณพ่อคุณแม่พี่ชายอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ช่วงนี้ก็ยังโชคดีหน่อยผมก็มีพี่อยู่กับพี่ชายคุณพ่อก็มาหาบ้างไปหาเอ่อเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยครับที่ที่ที่คอนโดอะไรลุกอะไรเงี้ยก็
อืม อืม
ก็ยังจัง hang out กันบ้างครับ
อืมอืมถ้าถามถึงเรื่องความรักหน่อย อยากรู้ว่าเวลาจอร์จจีบสาวสไตล์การจีบสาวแบบจอร์จเป็นยังไงคะ
ครับ จริงๆผมไม่ค่อยจีบใครนะเอาจริงๆใช่เพราะว่าเรา
จริงเหรอ
เราเหมือนกับ เราจะเป็นแบบส่วนใหญ่ relationship ที่มีก็คือคุยเป็นเพื่อนหรือว่ารู้จักกันนู่นนี่นั่นไม่ได้แบบเราเคยเข้าไป approach คนนั้นเลยไม่ใช่อะ
อื ม
เออซึ่งซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันหมายถึงว่า เราก็แค่เราเราก็แค่แบบสน เป็นตัวของตัวเราเองสนุกอะไรเงี้ยครับแล้วถ้าสมมุติว่าเราชอบ นะตอนนั้นเราก็บอกเลยว่าชอบ
อืมตรง
ก็บอกเลยตรงเลยบอกเลยแบบ อาจจะแบบ มี timing หน่อยไม่ใช่อยู่ดีแบบโหไม่เคยเจอมาก่อนไปบอกเขาว่าชอบมันไม่ได้
เออ
เออก็อาจจะแบบ เจอสัก สองสามครั้งหรือว่าเออมีเราสามเรามีประสบการณ์ร่วมกันระดับหนึ่งแล้วอะครับ
อืม
เราก็เออเราบอกเออไอชอบเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแบบ วิธีจีบหญิงมันต้องทำยังไงผมไม่รู้จริงๆนะแบบ
อืม
วิธีที่แบบ step ที่ถูกต้องสิ่งที่สำคัญผมรู้สึกว่าก็ผมอยู่กับเขาแล้วผมรู้สึกดีอะ ผมก็ต้องบอกเขาปะ เออเผื่อว่าแบบ
แสดง อืม
มันจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ถ้าเราคิดมากกว่าเขา มากกว่าเพื่อน
แสดงว่าส่วนมากจะเริ่มมาจากการเป็นเพื่อน
ใช่หรือคนรู้จักเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมแล้วถ้าสมมติว่าต้องแบบเข้าไปทำความรู้จักกับผู้หญิงสักคนหนึ่งเราจะเริ่มต้นยังไงอะคะจอ
อืม ส่วนใหญ่เราต้องดูสถานการณ์เลยเฮ้ยมีอะไรให้เล่นบ้าง หมายถึงว่าแบบ set up ตอนนั้นหมายถึงว่าเออเขาอยู่กับใครนู่นนี่นั่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เราก็รู้สึกว่า ถ้าสมมุติว่ามันเป็นโอกาสหนึ่งที่ผมไม่รู้จักคนนั้นมาก่อนเลยแล้วเขา ไม่แบบพูดว่าไงเดี๋ยวแบบเราเราจะเรามีโอกาสเราอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอเขาอีกก็คงเข้าไปคุยตรงๆเลย เพราะมันไม่มันไม่มีอะไรดีเรา set up มาถามอะไรไม่ได้ก็เราบอกว่าโทษครับชื่ออะไรครับ เราขอไลน์ได้ไหมขอ ไอ จี ได้ไหมเราอันนี้ไม่เคยไม่รู้ไม่เคย
ยังไม่เคยทำใช่ไหม
เออไม่เคยทำเหมือนกันขอ ไอ จี ได้ไหมเนี่ย ใช่
โอเคสมมติสมมติว่าขอได้อย่างเดียวจะขออะไรขอไลน์ขอ Facebook ขอ ไอ จี หรือขอ Twitter
ขอ ไอ จี ครับ
เพราะเพราะ
เพราะ ไลน์เราเราเรารู้สึกว่า เดี๋ยว Instagram คือมันมันคือสิ่งที่เราโชว์ออกมาหมายถึงว่าเหมือนสำหรับผมผมนับเป็นแบบ art form ของเราเป็นแพลตฟอร์มของเราเป็น portfolio ไลฟ์สไตล์ของเราอะไรเป็นคนยังไง โอเคแหละเราเป็นคนที่ทำงานในวงการด้วยแบบรูปอาจจะมีแต่ตัวเองเยอะหน่อย
อ่าฮะ
แต่ว่าสำหรับเขาก็เหมือนกันเราจะได้รู้จักเขาระดับหนึ่ง Instagram คือสิ่งที่เราอยากจะ present ให้กับโลกดู คนในโซเชียลมีเดียดู เราก็จะได้รู้ว่าคร่าวๆว่าเขาเป็นคนประมาณไหน จากไลฟ์สไตล์ที่เขาลงใน Instagram
อืม
แน่นอนเขาก็คงได้เห็นเราด้วย ก็เลยผมรู้สึกว่า Instagram ก็จะดีที่สุด
เข้าไปส่องเป็นสายส่องก่อนใช่ไหม
อะไรนะฮะ
เป็นสายเข้าไปส่องก่อน
อ๋อเข้าไปส่องก่อนอืมใช่หมายถึงว่าผมก็
หาข้อมูล
อ่ามันก็ช่วยได้อะครับหมายถึงว่าสมมุติว่าเราขอมาแล้ว เราก็จะเห็นว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรยังไงเขาก็ได้เห็นเราว่าก็ที่ไหนมันก็คุยได้หมด Twitter Line Instagram คือเราสามารถคุยกับเขาได้อยู่แล้ว Instagram ก็เป็น ดี เอ็ม Twitter ก็มี ดี เอ็ม ใช่ไหมฮะ ถ้าจำไม่ผิดเอ่อ Line ก็ก็คือแบบ direct contact เลย ผมรู้สึกว่า Line มันมันยาก เพราะว่ามาขอปุ๊บ คุณเห็นกันแค่วันนั้น คุณไม่ได้ไม่ได้แบบ
ยังไม่มีข้อมูล
ใช่ แต่ว่าอยากจะบอกว่า Instagram มันก็แค่เป็นแบบเปลือก
อืม
ใช่ไหมฮะ เป็นคร่าวๆ มันไม่ได้เป็นทุกอย่าง ก็แค่แบบ get ไอเดียว่าเขาเป็นคนประมาณไหน อาจจะดูแค่ว่าเขาชอบอะไร เออเธอชอบต่อยมวย เออเราก็ต่อยมวยเหมือนกันนะอ่าโอเคไป
เข้าทาง
เออชอบเออแล้วดูดูกีฬาเหมือนกันดูกีฬาอ๋อดูดูบอลเหรอเชียร์ทีมอะไรอ่ะเชียร์ลิเวอร์พูลเอ้ยเราเชียร์แมนยูอ่ะเอออ่าเกลียดโดนบล็อกเลย
อ่า
<laughs> ไม่ใช่
จบเลย
จบเลย อะไรประมาณนั้นครับใช่ใช่
เอ็นเกม
end game เลยลิเวอร์พูลมีไหมเนี่ยคนที่แบบผู้ชายดูเชียร์ลิเวอร์พูลผู้หญิงเชียร์แมนยูแล้วยังอยู่ด้วยกันได้
มีนะ
เอามีอยู่ด้วยกันได้เออแต่คือถ้าวันนั้นถ้าเชียร์เป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆก็คือถ้าวันนั้นทีมใดทีมหนึ่งชนะก็คือไม่คุยเลยนะเออผู้ชายก็อาจจะต้องนอนโซฟาแล้วสมมติอีกฝั่งชนะอะไรเงี้ย
อืม แต่แต่ในแพลวเดือนที่แล้วที่จอยกับลุกขึ้นปกมีมีเรามีสเปคสาวที่พี่เคยสัมภาษณ์ไปละ
ครับ
ลุกเคยบอกว่าถ้าเกิดสเปคสาวของจอยน่าต้องแบบเป็นคนที่แบบเรียนดูแลตัวเองใช่ไหมยังเป็นแบบมีมีเพิ่มเติมจากนั้นไหม
เป็นอ๋อก็เหมือนเดิมครับหมายถึงว่าเรารู้สึกว่า part part หนึ่งที่เราให้ความสำคัญมากๆคือสุขภาพแล้วดูแลตัวเองมันมันมันช่วยได้มันทำให้มีวินัยมันทำให้ผมเชื่อว่าถ้าอยู่ดีหมายถึงว่าในออกกำลังกายพักผ่อนเต็มที่อ่ะอารมณ์ดี
อ่า
แน่นอน <laughs> ถ้าบางทีกิน junk food เยอะๆอร่อยช่วงนั้นแต่อาจจะอารมณ์เสียผมเป็นนะ
จริงเหรอ
เป็นครับ
เออ
เพราะว่ามันร่างกายเราเหมือนเครื่องยนต์นะถ้าเราไป feed อะไรที่มันแบบน้ำตาลแบบอะไรเยอะๆมันก็บางทีมันทำให้หงุดหงิดได้เหมือนเขาบอกว่าหิวอะหิวใช่ไหมบางทีแบบ
โมโหหิว
โมหิวเพราะร่างกายอยากอยากได้น้ำตาลต้องการน้ำตาลอะไรแต่ถ้าเราตัดมันออกไปเลยอะร่างกายมันก็จะ run แบบ smooth มาก
อืมอ่าอ่านอกจากอันนี้ถ้าสเปคของจอต้องแบบมีอะไรบ้างคะ
ๆอืมเอ่อมีชีวิตเป็นของตัวเองครับหมายถึงว่าทำทำมีสิ่งที่เขาอยากทำนู่นนี่นั่นแล้วเราค่อยมาจอยกันดีกว่าเพราะผมเองก็ต้องถึงเห็นชอบออกสังคมชอบคนคือเราก็ต้องการเวลาที่ส่วนตัวระดับหนึ่ง
อืม
เวลาพักผ่อนเวลาที่เราต้องเอาไปออกกำลังกาย เวลาที่เราต้องเอาต้องต้องไปพัฒนาตัวเอง
อือหือ
เพราะฉะนั้นคือเขาก็ต้องมีอะไรทำด้วย ถ้าสมมติว่าเขามารอเราอย่างเดียวเราก็
อ่า
อาจจะไม่ work เพราะว่าผมรู้สึกว่าชีวิตเรามันมีอะไรมากกว่าแค่ชีวิตคู่อะครับ
อืม
ตอนณตอนนี้เราตื่นเราสนุกเราตื่นเต้นกับงานของเรา ในในเรื่องของพัฒนาตัวเอง เราเรายังไม่ได้อยู่ใน stage ที่แบบจะคิดถึงเรื่องครอบครัว
อือหือ
ใช่ แต่ถ้าสามสิบก็ไม่แน่ครับ เราอาจจะคิดแล้วว่าแบบอ๋อเออ ถึงวันหนึ่งเราต้อง settle down แล้วเราต้องหาคนที่เออเขาพร้อมจะแบบอ่ะมาสร้างครอบครัวไปด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ณตอนนี้มันไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าตอนนี้ก็ต้องเป็นคนที่ independent แบบมีมีอะไรทำของเขา แล้วค่อยมาแชร์กันว่าเออวันนี้เป็นไงบ้างนี่นั่น
อืมเพราะตอนนี้งานเราก็แน่นเนาะทั้งแบบมีงานเพลงอะแล้วตอนนี้มีมีถ้าถ้างานซีรีส์มีมีถ่ายอะไรอยู่มั้งไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ตอนนี้รอเปิดกล้องอยู่ครับ
อืมเอารถ
อุ๊บ
<laughs>
โทษทีจ้า
เออ
พี่ชายโทรมา เดี๋ยวค่อยโทรกลับ
อ่าฮะ
เอ่อตอนนี้ยังรออยู่ครับ รออยู่เหมือนกัน ตื่นเต้นมาก ๆ เลย Player the Series ครับ ก็ทีมงานก็เป็น Treasure นี่แหละครับ
อืม
ใช่ของ
เล่าได้ไหม
เราเอาได้ครับโหดีเลย
อืม
เรื่องนี้เป็นเป็นเกี่ยวกับ ชื่อ The Player Series รักเป็นเล่นตายครับ นักแสดงก็มีผม มีน้ำตาลทิพนารี พี่เฟย น้องเจน พี่เมฆ พี่เมฆจิรกิจเอ่อพี่เตตะวัน พี่กระปุก ซึ่ง
โอ้เยอะ
เยอะมากแล้วทุกคนผมอ่านบทแล้วแบบ มันเป็นแบบสังคมไฮโซที่แบบเอ่อหลอกๆแบบมีความมีความ bad คือตัวละครเรา bad มาก ใช่แบบหมายถึงว่าเป็นเพลย์บอยนู่นนี่นั่น แต่ก็ทุกคนก็จะมีแบบเส้นเรื่องเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยครับ คือผมชอบอย่างหนึ่งของพี่โจคือเขาไม่เคยทิ้ง character ตัวไหนเลย เขาจะเล่ามี background character แล้วก็มี character development ทั้งหมด แล้วตัว reference คือพี่โจเนี่ยเขาจะชอบเขาจะดูหนังคลาสสิกของของเมืองนอกเยอะ ใช่เหมือนตอนถ่าย Three Will Be Free เนี่ย reference แบบ Call Me by Your Name The Dreamer ซึ่งเป็นเป็นหนังแบบที่ดีมาก ๆ เลยอะครับ ทั้งทางภาพแล้วก็เล่าเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่าง พอได้มีโอกาสทำงานกับพี่โจคือรู้สึกว่า character เขาอยากเปลี่ยน character เราที่ที่แบบเหมือน reference ที่ส่งมาให้อะไรหลาย ๆ อย่าง ในเรื่องนี้ผมก็ไม่ไม่อยากเล่าเยอะ แต่ว่า
อ่าอ่ารอดู
เนื้อเรื่องใช้ต้องรอดูจริง ๆ ว่ามันมัน Treasure ทำทุกเรื่องคือมีสะท้อนสังคมเสมอ
อือหือ
มีอะไรให้คิดเสมอ คือแน่นอน entertain อยู่แล้ว และดราม่าและเหมือนจะเครียดด้วยนะ แต่ลุ้นแน่นอนมันมันคือ thriller ดราม่าใช่ครับ
อือหื
and crime
อืม
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็รอรอ
รออยู่ครับเลื่อนมาหลายรอบ
เปิดกล้อง
<laughs> เลื่อนจนผมยาวแล้ว ซึ่งตอนก็ดีดีเราเราเราจะเพราะเราล่าสุดคือผมสั้นมากสั้นมากจนตอนนี้แบบ
มันแบนหน่อย
อยากผมยาวขึ้น ซึ่งก็ได้ละ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือถ้าถ้ามีร้องก็คือโฟกัสกับการฝึกร้องเพลงก่อนตอนนี้
ต้องต้องยอมรับเลยพี่ว่าพอเอ่อ third wave อะครับ I don't know which wave is called now แต่ว่าตอนนี้คือเราก็หายขาด motivation ไปเยอะ
อืม
พอเพลงออกเนี่ยรู้สึกว่า
ฮึบ
ต้องมีคอนเสิร์ตใช่ต้องคือโทรไปหาคุกกินวันนั้นเลยว่าแบบพี่เพลงผมออกวันนี้อ่ะเออไม่ได้เรียนเลยอ่ะเพราะปกติคือผมไปเรียนทุกอาทิตย์ถึงแม้ว่าเพลงจะจะเสร็จไปแล้ว เพราะเราเรามี goal ใหญ่คือคอนเสิร์ต
อ่าฮะ
แต่ว่า พอ pandemic ปุ๊บมันเขาปิดทุกอย่างครับ ผมก็ไม่ได้เรียนออนไลน์ใช่
อือหือ
ก็คิดว่า as soon ที่แบบปิดเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่ก็จะกลับไปเรียน เพราะว่าเราเรามีคอนเสิร์ตอยู่ที่ที่ต้องที่รอเราอยู่แล้วถ้าผมไม่ซ้อมเนี่ยผมตายแน่ๆ
แล้วเรามีซ้อมเองที่บ้านไหมคะ
ร้องเพลงอะครับร้องเพลงแล้วก็มีเอ่อเมื่อก่อนเราเรียนเต้นแต่คือผมก็เต้นไม่เป็นขนาดนั้นก็เลยแบบไม่ได้ส่วนใหญ่คือตอนนี้คือแค่สิ่งที่ทำได้ที่ยังอยู่ก็คือแบบเป็นรากฐานเราเลยออกกำลังกายเรายังทำได้เสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังทำได้ แต่ก็รู้สึกว่าเพราะทำว่าเหมือนอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราชอบมันเป็นชีวิตเราไปแล้ว
อืม
แต่งานที่เราแบบ ชอบนะแต่ไม่ได้เก่งแล้วก็บางทีแบบ ซ้อมเองอะไรยังไงอ่ะก็ไม่ได้สักทีก็แต่ต้องทำแล้วเพราะว่าไม่งั้นก็จะไม่ทัน รวมถึงการ workshop character ก็มีได้ไปเวิร์กช็อปกันมาบ้างแล้วส่วนตัวกับ ตัวเอ่อของทาง ของเอ่อ player series อะครับ ก็สนุกมากก็เลย ตอนนี้คืออยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเพื่อที่เราจะได้กลับมาทำงาน วันนี้กลับมาเป็นศิลปินอีกครั้งหนึ่งของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ตอนแรกกลับไปเป็นผมคนที่แบบนอนกินออกกำลังกายไม่ทำอะไรเลย ก็ มันก็ ตอนนี้ใช้เวลา adjust เหมือนกันครับ
อืมอืม
ใช่
แต่เมื่อก่อนอันนี้เหงาแหละ
เหงาเลย
ไม่มีงาน
เหงาแหละ ใช่
เออ จากจากที่เรามาทุกคนจะเห็นจอร์จในมุมแบบเออดูแบบ แมนแมนเนาะแบบออกกำลังกายทำงานจริงจังหน่อยอยากรู้บ้างว่ามุมโรแมนติกหรือมุมหวานๆของจอร์จมีไหมคะเป็นแบบไหน
ครับ อ่าอืม
เหนื่อยเลยนะคิดก่อนเลย
อืม ใช่ใช่เพราะว่า คือ โรแมนติกเหรอครับ <laughs> ไม่ค่อยมีไม่
เกาหัวเลยเหรอ
ผมว่าผมไม่ค่อยมีอ่ะหมายถึงว่า ถ้าเห็นใน เอ็ม วี ก็จะมีมุมแบบ กวนกวนมาผมจะเป็นคนกวน
อืม
นิดหน่อยถ้าสนิทกันจริงๆแบบบางบางเราจะชอบสำหรับเราเรารู้สึกว่า ถ้าเราสามารถทำให้คนที่เรารักหรือว่าคนที่ข้างๆเราอ่ะหัวเราะหรือยิ้มได้อะโหนั่นคือสิ่งที่ดีมาก เพราะฉะนั้นถ้าบางทีถ้าเราเห็นจังหวะให้เราเล่นมุกอะไรเงี้ย
อือหือ
เราก็จะเล่นแต่ด้วยว่าเราอ่ะ เสพอะไรที่มันเป็นภาษาอังกฤษเยอะมากแบบเหมือนเหมือนซีรีส์ผมชอบเรื่อง Friends เงี้ยครับที่แบบตลกมากๆแต่เป็นมันเป็น American humor เราก็เลยจะมี sense sense of humor ไปด้านนั้นมากกว่าภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยเก่ง ใช่ก็แต่ว่าน่าโรแมนติกก็ถ้าสมมุติว่าบางทีก็จะแบบ crack jokes บ้างอะไรอย่างงี้ครับแต่ว่าเรื่องผมมันจะเหมือนคุณพ่อ
คุณพ่อ
ในแง่ที่ว่าคุณพ่อคือคุณพ่อคือแบบจะชอบสอนใช่ถ้ามี
อ่า อ่าอ่า
relationship จะเขาอย่างนู้นก็จะสอนสอนสอนเหตุผลเป็นหลักอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ใช่คือบางทีถ้าคบกับผู้หญิงเขาจะไม่ค่อยมีแบบบางทีใช้จะแบบ
จริงจัง
emotional first อะไรเงี้ยแบบเออบางทีแค่แบบ ต้องต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ อารมณ์มันพามาก่อนแล้วบางที logic มันมาทีหลังอะไรเงี้ยเอาตามความรู้สึกบ้างซึ่งบางทีผมจะแบบไม่ต้องอย่างนี้หนึ่งแบบหนึ่งเท่ากับนี้อะไรเงี้ย
เนี่ย
อันนั้นอันนั้นไม่โรแมนติกนะ <laughs> ใช่
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเป็นวันพิเศษหรือว่าวันเกิดวันครบรอบนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างไหมอะ
โอ้โหผมไม่เก่งเรื่องเซอร์ไพรส์เลยครับไม่ชอบด้วยหมายถึงว่าก็ก็ซื้อของให้เขาแล้วก็ พาไปดินเนอร์ใช่ไม่ไม่ห่อด้วยบางทีบอกว่า
เอาไปเลยตรง
you อยากได้อะไร
ๆอืม
เออ สำคัญผมว่ามันคือ quality time มากกว่าครับเวลาที่มีให้แล้วก็ตอนที่มีเวลาเนี่ยโทรศัพท์ทิ้งไปเลยอยู่กับเขา
อืม
แล้วก็ถามเขาฟังเขาจริงๆอะไรเงี้ยครับใช่ฟังเขาว่าเขาอยากทำอะไรเขาเหนื่อยอะไรแค่ไหนให้กำลังใจเขา
อืม
เออก็แค่นั้นผมว่าก็ดีกว่าของขวัญไหนๆเพราะว่า ผมก็รู้สึกว่าบางทีผมก็อยากได้แค่นั้นเหมือนกัน ฟังแล้วก็ให้กำลังใจ เออ อาจจะสอนบ้างได้นิดนึงว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยว teaching part เดี๋ยวผมผมสอนเอง
ยังยังคงเรื่องสอนอยู่ เอออยาก่
<laughs> ใช
จอจอดุไหมดีกว่า
ดุครับในแง่ที่ว่าแบบ
โอ้ยทันทีเลยอ่ะ
ดุแบบ ไม่ได้แบบเฮ้ยว่าว่าว่าแต่จะแบบ เออก็ เราเราสมสมมติว่าเขา สมมติว่าถ้ามีแฟนแล้วแฟนมีปัญหามาผมผมจะพยายามหาทางออกให้เขาก่อนเลยแทนที่จะแบบเออยูไม่เป็นไรนะ
ก่อนก่อนจะฟ้อง
แต่ตอนนี้พยายามเรียนรู้อยู่นะคือถ้าโดยตัวตนของเราอะเราจะบอกมาเอออ่ะโอเคมาแก้ปัญหากัน
เออ อือหือ
แต่ เริ่มที่จะเรียนรู้แล้วว่าแบบโอเคอ่ะยูโอเคใช่ไหมเราอยู่นี้นะ <laughs> อะไรเงี้ย
เรามีมุมแบบปลอบใจก่อน
อันนี้
จากที่เมื่อก่อนอาจจะไม่ปลอบ
ใช่เริ่มมีบ้างมีบ้างแต่ถ้าลืมตัวก็จะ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 แบบมาใครมีปัญหาอะไรเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจะช่วยช่วยกัน fix อะไรอย่างงี้
อ่าฮะ
ใช่
อยากอยากรู้ว่าปกติเวลาดุจะดุเรื่องอะไร
ดุเหรอ เรื่อง อืม ผมว่า มันแล้วแต่เรื่องอะครับ ใช่ ส่วนใหญ่ผมก็ ถ้าเขาทำตัวไม่ไม่ไม่สมเหตุสมผล หมายถึงว่าอย่างที่บอกผมเป็นคนแบบ logic base
อืม
อารมณ์จะทีหลัง เพราะงั้นคือถ้าเขามาทำตัวแบบ เออแต่วันนั้นเขาอาจจะแบบแย่จริงๆซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมเองก็ต้องใจเย็นบางที คุณเห็นเขาโกรธมาแต่คุณไม่รู้ว่าเขาเจออะไรมาบ้างใช่
อือหือ
ก็ก็จะแบบเออ บางทีก็จะดุแบบนั้นแหละครับแบบทำไมไม่เอออยู่ ปัญหาเนี่ยอยู่ตรงหน้าแล้วมันมันแก้ง่ายมากเลยทำไมมันเลือกแค่นี้เองรู้จะมานี่ทำไมอะไรบางทีเขาเราก็ไม่รู้ว่าเขาเจออะไรมาบ้างใช่
อ่าเนี่ยแหละดุเขาแล้วเขาหนีไปแล้วเราจะเหงาเลย
เออ
เหงาเป็น
เหงาเป็นและยังเหงาอยู่
<laughs> ยังเหงาอยู่แฟนๆบอกว่าถ้าเหงาก็ให้จอร์จมาไลฟ์บ่อยๆอะค่ะจะได้หายเหงา
เออ
เออ
ก็ก็อันนี้อาจจะเป็นการที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอาจจะกลับมาไลฟ์บ้างก็ได้เพราะว่า
อืม
คือเหมือนตอนนี้มันแบบ มันมันไม่รู้แล้วว่าจะไม่รู้จะคุยอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ผมก็คิดถึงการไลฟ์เหมือนกันนะเดี๋ยว เออก็ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
แฟนๆรอไปก่อนนะคะเดี๋ยวว่ากัน
เราไปก่อนนี่ไงวันนี้ตั้งสี่ห้ารอบแล้วก็ หายคิดถึงแล้ว
เออโอเคเดี๋ยวเราขอปิดท้ายด้วยท่อนแรปของจอร์จดีกว่าได้ไหมสดสด
<laughs> เออเปิดเพลงคอคอเลยไหม
ได้เลย
โอ้ยคอ
เนี่ยเปิดเปิดทำนองก่อนนะ
อ่ะ
อ่ะ
ไม่ไม่ให้ผมซ้อมก่อนไหมเนี่ยไม่ได้นะมันไลฟ์นะ
ไม่ไม่น่าทันแล้ว <laughs> อ้าว
รอยยิ้มที่เห็นว่าเหมือนสนุกจริงๆแล้วมันสงัดแต่ต้องสงบทำตัวสง่าให้คนสยบห้ามเศร้าสลดอ่อนแอไม่ได้ถึงใจพลาดใครมองไม่ดีก็มองได้ก็เรานั้นเป็นผู้ชายอย่าปล่อยให้ใครนั้นเห็นน้ำตาง่าย And I still cry every while but I try to keep it cool I can lie my eye and still be missing you and I gotta be honest when it comes to girl like you man I hope I linger in your mind ตอนนั้นเราหายใจไปได้ยังไงวะเออไม่งงอยู่เลย วันนี้หายใจไม่ทันแบบ
ไม่มีครูกรีนไง
โอ้พี่คุกี้ใช่ตอนนี้คือไม่ได้แรปนานแล้วก็แบบหายใจไม่ทัน มันไม่ง่ายนะลองไปแรปดูนะ
โอเคถ้าเกิดว่าใครใครมีแรปแล้วอัดมาแท็กบอกจอร์จด้วยนะ
อ๋อแท็กเลยจะ repost เลย
เอ อ
หรือว่าหรือว่าหรือว่า lip sync ก็ได้เดี๋ยวนี้มันใช้ reel ได้นะครับใน Instagram นะเราสามารถทำ reel แล้วก็เลือก part ที่แรปแล้วก็แรปมานะฮะ
เราเป็น challenge ไปเลย
ขอแบบเท่ๆเลยแบบ ชีวิต cool นู่นนี่นั่นเลย
เดี๋ยวจอจะเข้าไปดูทุกอัน
ใช่ใช่
โอเคอ่ะสุดท้ายฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับฝากด้วยนะครับกับซิงเกิลเอ่อ Lonely Mode นะฮะเหงาเป็นของจอสเป็นซิงเกิลแรกแล้วก็ตั้งใจมากๆนะครับ Shout out to เอ่อพี่แม็กซ์สลัน เอ็ม ซี Toy พี่กรีน เอ่อ Regis นะครับสองสี่คนนี้ก็เป็นพี่นมแล้วก็ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่ให้โอกาสเรา เอ่อทำซิงเกิลนี้ออกมากับเอ่อ Special Project Boys Don't Cry นะครับเป็น อัลบั้มที่คนละซิงเกิลเก้าคนที่แสดงความ sensitive ของทุกคนออกมายังมีหกคนที่กำลังจะปล่อยเพลงแล้วก็ เอ็ม วี ออกมารับรองว่ากรี๊ดแน่นอนแล้วก็สุดท้ายเราจะจบกันที่คอนเสิร์ตยังไงก็ฝากไว้ในจิตใจด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวหวังว่าเร็วๆนี้เราจะได้เจอกันนะครับยังไงรักษาสุขภาพด้วยขอบคุณมากครับ
อีกนิดนึงฝากถึง inter fan นิดนึงภาษาอังกฤษ
โอเค
สั้นๆค่ะ
เอา Uh, to all international fans, uh, special project album Boys Don't Cry. Right now we have three songs released released and six more coming. So please stay tuned. Your favorite artist is coming soon, and be sure to check out all of the project. Thank you so much for the support, and I love you guys. And until next time, peace.
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ